เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผล การพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นางอมรรัตน์พวงนุ้ย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการเต็มเวลา เป็นไปตามที่กกสกำหนด การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยการจัดทำและประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาประถมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา มีการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผ่านการประชุมของคณะครู การมีส่วนร่วมของชุมชน และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา โดยเชื่อมโยงทั้งผู้เรียน ชุมชน และผู้ปกครอง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนร้อยละร้อย ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการประเมินการใช้หลักสูตร และดำเนินการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ซึ่งประกอบด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวทางการจัดแผนการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูร้อยละร้อย มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนสนับสนุนให้ครูพัฒนารูปแบบการสอนแบบ Active Learning ในชั้นเรียนในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การสนับสนุนให้ครูผลิตและใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้น ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละ เก้าสิบสอง มีความพึงพอใจกับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา ครูร้อยละร้อยจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียน ครูร้อยละร้อยจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบันทึกหลังแผน ครูร้อยละร้อยจัดทำรายงานการใช้สื่อ การใช้เครื่องมือวัดผลและประเมินผล หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยโรงเรียนให้การสนับสนุนสื่อวัสดุอุปกรณ์ประจำห้องเรียนทุกห้องเรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการส่งเสริมจัดอบรมพัฒนาครู ให้ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา จุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการประเมินด้านการบริหาร ด้านอาคารสถานที่ ด้านครูผู้สอน และด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียน หนังสือเรียน ผลประเมินพบว่าอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด บรรลุค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ การเรียนการสอน Active Learning ได้ดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของคณะครูทั้งสิ้น สิบหก คน ผลการประเมินพบว่ามีคณะครูดำเนินการอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละร้อย โดยใช้กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการให้คำปรึกษา แนะนำ ได้ประเมินการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบการให้คำปรึกษาในเรื่องของการวัดผล การประเมินผล ตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง การจัดทำสื่อเทคโนโลยีการสอน การพัฒนาผู้เรียน การให้คำแนะนำหรือแก้ปัญหาผู้เรียน การให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ การจัดเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้น ครูร้อยละร้อยได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการ และนำผลการนิเทศไปพัฒนา หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าหมาย สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยการดำเนินงาน การจัดให้มีกิจกรรมที่มุ่งเน้น การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมซ่อมเสริม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยความร่วมมือจากหลายฝ่าย สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป และได้ดำเนินการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนาได้ดำเนินการในการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมในหลักสูตรและกิจกรรมเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย ภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย เกิดการเรียนรู้ระบบประชาธิปไตย ผ่านกระบวนการและกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีจิตสาธารณะ และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสภาพจริง และร่องรอยการปฏิบัติงานของครูเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียนโดยแบ่งกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา จัดกิจกรรมการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีปัญหา เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สถานศึกษามีการจัดทำแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งแสดงร่องรอยหลักฐานในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นวัตกรรมการบริหารจัดการเชิงรุก สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยการริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยการจัดการประชุม วางแผน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย มีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุน การจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบให้การบริการในสถานศึกษา โดยได้เริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน มีการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นประสานความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายครู เครือข่ายผู้ปกครอง ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชุมพร จำนวน หก คน สอง ทุนการศึกษาของบริษัทกลุ่มปาล์มน้ำมันธรรมชาติ ทุนละ สองพัน บาท จำนวน เก้า คน สาม ทุนการศึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร จำนวน สอง คน และ สี่ จากร้านกุ๊กหมี มอบทุนการศึกษาทุนละ ห้าร้อย บาท จำนวน สิบเอ็ด คน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา มีการนิเทศติดตามผลภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ สร้างเครือข่ายสหวิชาชีพ และรายงานผลการดำเนินงาน ซึ่งส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้ดำเนินการดูแลนักเรียนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในโรงเรียนบ้านเขายาวราชพัฒนา ส่งผลในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนานักเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ด้านปริมาณ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร้อยละ แปดสิบห้า สามารถจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในโรงเรียนได้ ด้านคุณภาพ ครูมีความรู้ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบ หมั่นพัฒนาตนเอง
จากการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในโรงเรียนบ้านเขายาวราษฎร์พัฒนา ครูทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี และนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเขายาวราษฎร์พัฒนาเรียนดีมีความสุข